เรายังคงอยู่กันที่เมืองเลฟคาดาประเทศกรีกนะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราจอดรถไว้ใต้ต้นสนเป็นเวลาหลายวันแล้วทุกคนค่ะ มันทำให้รถเราไม่สามารถชาร์จไฟจาก แสงอาทิตย์ได้ทุกคนค่ะ พี่โจจำเป็นต้องขับรถออกมาจอดในที่ที่มันโล่งๆแดดจัดๆนะคะทุกคนเพื่อที่จะให้รถเราชาร์จไฟ เพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถชาร์จแบตชาร์จอะไรโทรศัพท์ได้เลยค่ะทุกคนไม่มีไฟฟ้าในรถ หากใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนะคะทุกคนค่ะ โดยปกติจุจะใช้ไฟฟ้าในรถก็คือจากแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคารถนะคะทุกคน แต่เราอะค่ะต้องเอารถไปจอดกลางแดดเพื่อให้แผงโซลาร์เซลล์มันได้ชาร์จไฟกับพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะเราถึงจะมีไฟฟ้าใช้ในรถ
หุงข้าวนะคะทุกคนอันนี้ข้าวนะนี่ กำลังหุงข้าวจะผัดกะเพราค่ะวันนี้ เราจะทำผัดกะเพราเนื้อเพราะว่าเราได้นี่ ใบเบซิลมาใหม่นะคะทุกคนค่ะอลังการมาก เราจะผัดกะเพราใส่พริกนะคะ เราอยู่ริมทะเลค่ะวันนี้
พี่โจถามว่าทำไมหลังๆจุทำอาหารอร่อยขึ้นทุกคน ทีนี้จุก็บอกว่าฉันเปลี่ยนน้ำมันค่ะ เลิกใช้แล้วค่ะน้ำมันฟักทองทุกคนค่ะ มันเฮ็ดอาหารไม่อร่อย มันอาจจะเป็นน้ำมันที่ไม่ได้เหมาะที่จะเอามาทำผัดทำอะไรอย่างนี้นะทุกคน มันอาจจะเหมาะที่จะกินกับสลัดอะไรอย่างนี้มากกว่า
ทุกคนค่ะมานะคะกินข้าว อืม อืม กินกับปลาร้าทรงเครื่องอันนี้น่ะทุกคน
อืม
แซ่บหลาย อันนี้ปลาร้าทรงเครื่องทุกคน อืม อร่อยปลาร้าทรงเครื่องมากตอนนี้ อืม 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 ร้อน
หาดบริเวณนี้สวยและมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ ช่วงท้ายคลิปพี่โจบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยนะคะ
Yeah, this was the windmill. They're using wind for make. Yeah, not electric. They make. I think they make for bread, you know. To like we um how they call. Yeah, this.
ทุกคนคะกังหันลมเก่าอันนี้นะคะ ทุกคนจุถามพี่โจว่าเขาเอาไว้ผลิตไฟฟ้าใช่ไหม เขาใช้ลมเพื่อผลิตไฟฟ้าใช่ไหม พี่โจบอกว่าไม่ใช่นะคะ ถ้าจุฟังพี่โจไม่ผิดนะคะ เขาบอกว่าเอามาใช้ทำขนมปัง พี่โจไม่ได้อธิบายให้ฟังนะคะ ทุกคนว่าเขาเอามาใช้ทำขนมปังว่ายังไง แต่ว่าเท่าที่จูดูข้อมูลจากใน Google นะคะ เหมือนเขาใช้พลังงานลมในการทำเป็นโรงสีข้าว อาจจะใช้สีพวกธัญพืชค่ะ แล้วก็ใช้เป็นโรงโม่แป้งค่ะ
เช้านี้จุทำข้าวต้มด้วยนะคะทุกคน จุทำข้าวต้มใส่ไข่หนึ่งฟอง ทำข้าวต้มกุ้งค่ะ ทุกคนค่ะ ทำแบบสไตล์จุเองนะคะ ทุกคน ใส่ไข่พร้อม แซ่บนัวนะคะ วันนี้อยากกินซุปจืดๆค่ะ ตอนเช้า ตั้งแต่มาอยู่ผีหัวแต่เฮ็ดข้าวต้มทุกคนจุถามแน่ อันนี้ใช่ต้นหอมไหมคะทุกคน มันคือบ่หอม บาดอันต้นหอมที่จุเก็บมาจากบ้านเพื่อนพี่โจที่บอสเนียนะหอมใหญ่นะทุกคน อันนั้นหอมหอมนะ หอมเหมือนต้นหอมเลยค่ะ นี่ เนี่ยจุนึกว่าต้นหอมนะคะ นี่จุซื้อมา มันหันบ่มีกลิ่นหอมเลยค่ะทุกคนเนี่ย แต่มันมันน่าจะเป็นต้นหอมนั่นแหละ แต่จูไม่รู้ว่าเขาเอาไว้ทำอะไร คือว่ามันบ่หอมเลยนะทุกคนค่ะ นี่ กุ้งนะคะนี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ ข้าวต้มกุ้งนะคะ จุโรยปลาผงแล้วก็อันพริกป่นนะคะทุกคน ไปกินกันเลยค่ะ
นกนะคะนี่ทุกคนนกนะคะนี่ คอยดูนะคะ มันจะดำน้ำค่ะทุกคนค่ะ นี่นี่นี่มันดำน้ำแล้วทุกคน แล้วคอยดูนะคะ เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาค่ะทุกคนสักที่หนึ่งนี่เห็นไหมคะ <laughs> น่าจะเป็นนกหาปลาทุกคนดำไปอีกแล้วจ้ะดำลงน้ำอีกแล้วทุกคน
นะนี่โผล่ขึ้นมาแล้ว
Calimero. Too much muscles, I need to use sick.
Too too much muscle.
My girlfriend don't do this.
<laughs> โอ้ยตายว่าเฮาบ่เกาหลังให้เอาไม้เกาเอง
Calimero.
เดี๋ยววันนี้เราจะทำกุ้งผัดผงกะหรี่นะคะทุกคนค่ะแต่ว่ากุ้งอันนี้มันเป็นกุ้งแช่แข็งทุกคนจุเลยเอามาต้มละลาย ละลายน้ำแข็งออกก่อน นี่ ใส่เกลือลงไปน้ำดับความคาวคิดเองว่าสั้น ทุกคนค่ะ จุจะบอกว่าจุใช้ผงกะผัดผงกะหรี่สำเร็จรูปอันนี้นะทุกคนแซ่บแซ่บทุกคนจุใส่ไข่ไปสี่ฟองทุกคน แล้วจุก็เพิ่มนี่ จุเพิ่มผงกะหรี่ที่มันเป็นซองแบบนี้นะทุกคนลงไปพร้อมเพราะว่าจุกลัวมันไม่เข้มข้นเนาะ จุมีมาแค่ซองสำเร็จรูปจุเหลือแค่ซองเดียว เนี่ยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้อง ตีให้มันเข้ากันนะคะทุกคนค่ะนี่ อ๋อทุกคนจุไม่มีหอมใหญ่ทุกคนค่ะ จุก็เลยเอาหอมแดงมาผัดแทนทุกคน หอมใหญ่เบิดลืมเบิ่งแหม หอมแดงก็ได้แหละหอมแดงอยู่นี่มันหวานดีทุกคนได้คือกันแหละแต่กลิ่นมันจะแรงกว่า อืม ผัดกับน้ำมันนะคะ เขาบอกว่าผัดแค่พอสุกก็พอนะคะทุกคน นี่ ใส่ลงไปเลย ทุกคนจุลืมใส่น้ำเขาให้ผสมน้ำลงไปน้ำ <laughs> ใส่ที่หลัง อุ้ยตายแล้วฉันลืมใส่น้ำ เอามาใส่ที่หลังเสย เดี๋ยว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 โอ้ย ติด แม่นบ่ล่ะคะนี่ เอาน้ำมาใส่ทีหลัง เขาบอกให้ทำไฟอ่อนนะคะ ลดไฟลง อืม ระหว่างนี้จุสิใส่หอมอันนี้ลงไป มันเป็นตรงก้านหอมใหญ่ๆนะทุกคน จุย้านมันบ่สุกคันใส่ทีหลัง เพราะว่าบ่มัก ใส่เกลือนิดนึง เกลือนะคะนี่ จริงๆมันนัวมาแล้วแหละ แต่ว่าจุใส่ไข่หลายค่ะทุกคน จุกลัวมันเจือจาง นี่ โอ้ย น่ากินอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ จุมี จุมีเติมเกลือ เติมน้ำตาล เติมน้ำปลาลงไปเพิ่มอยู่นะคะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่ จุใส่ไข่เยอะเกินไปค่ะทุกคน สี่ฟอง แล้วทีเนี้ย จุมีน้ำซอสมันมาแค่ซองเดียวนะทุกคน แต่จริงไข่สี่ฟองมันต้องซอสประมาณสองซองแหละค่ะ มันถึงจะเอาอยู่ ไม่เป็นไร เราก็ปรุงเพิ่มเอานะทุกคน อืม โอ้ย แต่ถ้าได้หอมหัวใหญ่นี่เลิศเลยค่ะทุกคนค่ะ หอมแดงสีมันบ่สวย นี่ ทุกคนแตงโมลูกนี้จุ๊บเป็นคนเลือก
Wow, professional.
กะบ่ค่อยแดงปานใด จุเห็นเขาแชร์เขาบอกว่าให้เราเลือกแตงโมที่นี่ค่ะ ที่เส้นมันถี่ๆเยอะๆ เห็นไหมคะ เส้นตรงก้นมันอะ เออก็เลือกอันนั้นแบบว่าจุแข่งกับพี่โจทุกคน
Yeah.
ขันไผเลือกแตงโมแล้วแตงโมแบบไม่ดีกินไม่ได้ไม่หวานอย่างนี้นะ รอบต่อไปจะต้องเป็นอีกคนนึงไปเลือก <laughs> รอบนี้จุเลือก
You.
Is good or not?
Wow. Looking good, huh? If you have nothing else, it's good.
ข้าวต้มที่เหลือเมื่อเช้าทุกคนคะ ส่วนอันนี้ก็ผัดผงกะหรี่เรา ทุกคนคะ จุกำลังเตรียมหั่นเนื้อนะคะทุกคน นี่ เนื้อมันเป็นชิ้นๆแบบนี้นะทุกคน หมู่พี่โจคุณเด็ดเล็บนั่นแหละ เลาสิเฮ็ดสปาเกตตี้อัน สปาเกตตี้ให้กินจริงๆมันต้องใช้เนื้อบดนะทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่โจเลาเรื่องมากทุกคนคะ เลาบ่กินเนื้อบด เลาว่าจักเขาเอาเนื้ออิหยังมาบดให้ฉันกินว่าซั้น คนเฮานี่มันต้องคิดมากขนาดนั้นเลยเหรอจัว จูเลยต้องได้มานั่งหั่นเนื้อทุกคนค่ะ ทีนี้น่ะจะให้จูสับเนื้อ มันก็สิได้อยู่บ่ล่ะ <laughs> ซ้อมสับ เดี๋ยวสิพยายามเฮ็ดให้มันเป็นเนื้อบดค่ะทุกคน ขออภัยนะคะทุกคน เขียงดำไปนิดนึง เขียงนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วทุกคนค่ะ มันเป็นฝาปิด อันเขาเรียกว่าอะไร ฝาปิดอ่างน้ำทุกคน แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเขาทำเป็นเขียง นี่นะ คือของทุกอย่างในรถเนี่ย มันจะต้องแบบ two in one นะทุกคน เพื่อประหยัดพื้นที่ ใช้สอยได้หลายอย่างในอันเดียวกันประมาณนี้ เราก็เลยให้จูเตรียมเนื้อเตรียมของไว้ให้ เราสิมาผัดยามแลงหมู่พี่โจนะ ทุกคนค่ะ เราไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านนั้นมาเด้อทุกคน ทั้งหมดมัน สิบ ยูโร พี่โจบอก อุ้ย คือถือแค่ ทีนี้น่ะ จูบ่รู้ว่าเขา เขาคิดเงินยังไงทุกคน เขารู้หรือเปล่าว่าจูเอาหอมใส่มาถุงเดียวกันแบบนี้น่ะ เนี่ย มันจะมีหอม หอมแดงกับหอมใหญ่ แล้วที่นี่นะจ๊ะทุกคน มันจะมีผักอันนี้มื้อนั้นจูเห็นผิดจูท้วงจูบ่ได้ซื้อ มื้อนี้จูเลยซื้อทุกคนเบิ่ง
Two.
ทีนี้นะจูเอาแตงกวาสองลูกใส่ในถุงเดียวกัน ตอนจูเอาไปไปให้เขาคิดเงินน่ะทุกคนจูก็บ่ได้บอกเขาเพราะว่าทุกทีจูก็เห็นเขาทำพี่โจทำอย่างนี้เนาะจูก็บ่รู้มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆน่ะ จูย้านเขาเจ้าลืมคิดเงินบ่รู้คือกัน แต่พี่โจว่า สิบ ยูโร สิบ สิบ ยูโรมันคือถูกแท้เลาว่าจั่งซี้นะ ทุกคนบิลก็บ่ได้เอามา หรือว่ามันทั้งหมดมัน สิบ ยูโรจริงๆ เพราะว่าของอยู่ที่กรีกไม่ค่อยแพงนะทุกคน คันเทียบกับยุโรปที่อื่นนะที่นี่ของถูกมาก ไม่แพงทุกคนค่ะ เป็นประเทศที่ใช้เงินยูโรไม่แพงมากทุกคน อันเนี้ยมันขึ้น alarm เตือน มันเตือนว่าน้ำในรถหมดทุกคน เบิ่งเด้อ นี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์จ้า น้ำหมดทุกคนค่ะ พี่โจกำลังไปเอาน้ำมาเติมบ่มีน้ำใส่ในรถ ทุกคนวันนี้เรามีทานดินเนอร์กันนะคะทุกคนโดยเชฟคุณเดดเล็บค่ะ แล้วก็เชฟคุณวาเนสซ่าค่ะ อันนี้เป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ <laughs> แล้วก็นี่คือสปาเกตตี้ของเรา ว้าว น่ากินสุดๆไปเลยทุกคน โอ้โห คือบรรยากาศอย่างนี้นะคะ ว้าว บรรยากาศคือริมทะเลแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจุจะกินให้ดูนะคะ อืม
Mm-hmm. Will be YouTube.
อืม อร่อยมากทุกคน รสชาติเหมือนในร้านอาหารเลยค่ะ Feel like restaurant เลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยจริงๆ อันนี้เป็นสลัดโดยวาเนสซ่านะคะทุกคน วาเนสซ่าทำสลัดให้เรากิน Brazil style นะ Brazilian style นี่
Yeah.
อืม
Mixed up interna- international.
อืม อืม
And look at this, huh? Here, outside,
อร่อยกว่าร้านเลยค่ะทุกคน อร่อยกว่าร้านอาหารอีก
this view, with this view here.
อืม
Ah, look at this. So nice. Finally normal people. Vanessa and Detlef cooking very good Falang food.
Yes, a nós é lugar.
Ah, ah. Nice lugar.
A nós é lugar.
Saudade, saudade.